นิทานชาดก500ชาติ เรื่องคนมีศิลปะ สาลิตกะชาดก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้ฆ่าหงส์รูปหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอำมาตย์ในเมืองพาราณสี มีพราหมณ์ปุโรหิตผู้พูดมากคนหนึ่ง ประจำราชสำนัก ถ้าเขาได้พูดแล้วคนอื่นจะไม่มีโอกาสได้พูดเลย สร้างความรำคาญให้แก่ผู้คนเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งพระราชา พระองค์ทรงคิดหาวิธีสกัดคำพูดของปุโรหิตนั้น วันหนึ่ง พระองค์เสด็จไปพระอุทยานด้วยพระราชรถ ถึงต้นไทรทอดพระเนตร เห็นพวกเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังยืนมุงดูชายง่อยเปลี้ยผู้หนึ่ง ดีดก้อนกรวดซัดใส่ใบไม้ เจาะรูเป็นรูปสัตว์ต่างๆอยู่ จึงเสด็จเข้าไปทอดพระเนตรดู ทรงคิดได้วิธีสกัดคำพูดของปุโรหิต รับสั่งให้ชายง่อยเปลี้ยเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า ในราชสำนักของเรามีคนพูดมากอยู่คนหนึ่ง เจ้าสามารถทำให้เขาหยุดพูดได้ไหม เขากราบทูลว่า ถ้าได้ขี้แพะถังหนึ่ง อาจทำให้เขาหยุดพูดได้พระเจ้าข้า จึงรับสั่งให้นำชายง่อยเปลี้ยเข้าวังด้วย ให้เขานั่งภายในม่าน เจาะรูตรงข้ามกับที่นั่งของพราหมณ์ปุโรหิตผู้พูดมากนั้น พร้อมให้วางขี้แพะแห้งไว้ใกล้ๆ ชายง่อยเปลี้ยนั้น พอได้เวลาพราหมณ์ปุโรหิตเข้าเฝ้า เขาก็เริ่มกราบทูล พูดโดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้อื่น เมื่อเขาอ้าปากพูดคำไหน บุรุษง่อยเปลี้ยก็ดีดขี้แพะที่ทำเป็นก้อนเล็กๆ ผ่านม่านเข้าปากเขาทุกคำพูด พราหมณ์ปุโรหิตจึงได้กลืนกินขี้แพะโดยไม่รู้ตัว พระราชาทรงทราบว่าขี้แพะหมดแล้วจึงตรัสว่า ท่านอาจารย์ ท่านกลืนกินขี้แพะไปตั้งถังหนึ่งแล้ว ยังไม่รู้อีกหรือ ท่านจงไปถ่ายท้องก่อนที่จะตายเสียเถิด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พราหมณ์ปุโรหิตปิดปากสนิท แม้ใครจะพูดด้วย ก็ไม่ค่อยจะพูด พระราชาทรงสบายพระทัย แล้วรับสั่งให้พระราชทานบ้านสี่หลัง อยู่ในทิศทั้งสี่ทิศ พร้อมทรัพย์สินแก่ชายง่อยเปลี้ยนั้น ฝ่ายอำมาตย์ได้เข้าเฝ้าพระราชา แล้วกราบทูลว่า ธรรมดาศิลปะในโลก บัณฑิตทั้งหลายพึงเรียน แม้เพียงดีดก้อนกรวด ก็ยังช่วยให้ชายง่อยได้สมบัตินี้ แล้วกล่าวคาถานี้ว่า ขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้ชนิดใดชนิดหนึ่ง ก็สามารถให้สำเร็จประโยชน์ได้โดยแท้ ขอพระองค์ทรงทอดพระเนตรบุรุษง่อย ได้บ้านทั้งสี่ทิศ ก็ด้วยการดีดขี้แพะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ศิลปะเป็นสิ่งจำเป็นกับชีวิต และไม่ควรเป็นคนพูดมาก นิทานชาดก500ชาติ เรื่องคนที่เหมาะสมกับเหตุการณ์ มหาสาระชาดก ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระอานนทเถระ เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งนั้น พระสนมของพระเจ้าโกศล มีความประสงค์จะศึกษาธรรมะ จึงขอโอกาสพระราชา นิมนต์พระสงฆ์รูปหนึ่ง เข้ามาสอนธรรมะในพระราชวัง พระราชาทรงเห็นดีด้วย จึงกราบทูลแด่พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงจัดส่งพระอานนทเถระเข้าไปแสดงธรรมในพระราชวัง ต่อมาวันหนึ่ง พระจุฬามณีของพระราชาเกิดสูญหาย พระราชาจึงรับสั่งให้อำมาตย์ตรวจค้นผู้คนในพระราชวังทั้งหมด แต่ก็ไม่พบ ทำให้มีผู้คนเกิดความเดือดร้อน วันนั้นพระเถระเข้าไปในพระราชวัง พบเห็นความผิดปกติของพระสนม ซึ่งทุกวันพอเห็นพระเถระมา จะพากันร่าเริงยินดี ตั้งใจเรียนธรรม แต่วันนั้นกลับดูเหงาหงอยซึมเศร้า จึงถามดู เมื่อทราบความแล้วจึงขอเข้าเฝ้าพระราชา และให้คำแนะนำว่า อุบายที่จะไม่ทำให้มหาชนลำบาก แล้วให้เขานำพระจุฬามณีมาคืน พอมีอยู่ โดยใช้บิณฑทาน กล่าวคือ พระองค์สงสัยคนเท่าใด ก็จับคนเท่านั้น แล้วให้ฟ่อนฟางหรือก้อนดินไปคนละก้อน บอกให้นำมาโยนทิ้งไว้ที่ห้องหนึ่ง คนที่ถือเอาพระจุฬามณีไป ก็จักซุกมากับฟ่อนฟาง หรือก้อนดินนั้นนำมาโยนไว้ แล้วให้อำมาตย์ตรวจค้นดู วันแรกถ้ายังไม่พบ ก็พึงให้ทำเช่นนี้สัก3 วัน ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะไม่พลอยลำบากด้วย พระราชารับสั่งให้ทำเช่นนั้น ตลอด3 วัน ไม่มีใครนำแก้วจุฬามณีมาคืนเลย พระเถระถวายพระพรอีกว่า ถ้าเช่นนั้น โปรดรับสั่งให้ตั้งตุ่มใหญ่ บรรจุน้ำเต็มไว้ในท้องพระโรง ทำม่านกั้นบังไว้ แล้วให้ผู้คนทุกคนในพระราชวัง ห่มผ้า แล้วเข้าไปในม่านล้างมือทีละตุ่มทีละคน แล้วออกมา พระราชารับสั่งให้ทำเช่นนั้น ปรากฏว่าได้แก้วจุฬามณีกลับคืนมา ทรงดีพระทัยยิ่งนัก ผู้คนอาศัยพระเถระจึงพ้นจากทุกข์ได้ เรื่องนี้ทราบไปถึงพระพุทธองค์ พระองค์จึงได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอำมาตย์ในเมืองพาราณสี วันหนึ่ง พระราชาเสด็จประพาสอุทยาน เมื่อจะทรงอุทกกีฬา รับสั่งให้พวกสตรี เปลื้องอาภรณ์เครื่องประดับไว้กับหญิงรับใช้ แล้วลงสู่สระน้ำ ขณะนั้นมีนางลิงขาวตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในอุทยานนั้น ขณะหญิงรับใช้หลับ ได้ลักเอาสร้อยมุกดา แล้วกระโดดขึ้นต้นไม้ นำไปซุกซ่อนไว้ในโพรงไม้แห่งหนึ่ง ครั้นนางหญิงรับใช้ตื่นขึ้นมา ไม่เห็นสร้อยมุกดา ก็ตัวสั่นจึงร้องตะโกนว่า มีคนแย่งสร้อยมุกดาของพระเทวีหนีไปแล้ว พวกทหารจึงรีบวิ่งตามจับโจร ขณะนั้นมีชายบ้านนอกคนหนึ่งเดินผ่านมา พอได้ยินเสียงนั้นก็ตกใจวิ่งหนี พวกทหารเห็นเขาวิ่งหนีจึงวิ่งตามจับมาได้ ด้วยความกลัวตายชายคนนั้นจึงยอมรับว่าได้ขโมยไปจริง เมื่อถูกถามหาว่านำไปไว้ที่ไหน ก็บอกว่ามอบให้เศรษฐีไปแล้ว พระราชารับสั่งให้เศรษฐีมาเฝ้า เศรษฐีก็กราบทูลว่าได้มอบให้ปุโรหิตไปแล้ว ฝ่ายปุโรหิตก็กราบทูลว่าได้มอบให้คนธรรพ์ไปแล้ว คนธรรพ์ก็กราบทูลว่าได้มอบให้นางวรรณทาสีไปแล้ว ส่วนนางวรรณทาสีกราบทูลว่ามิได้รับไว้ เมื่อสอบสวนคนทั้ง5 คน กว่าจะทั่วทุกคน พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว พระราชาจึงรับสั่งว่า ต้องรู้เรื่องในวันพรุ่งนี้ จึงมอบคนทั้งห้าให้อำมาตย์แล้วเสด็จกลับเข้าสู่พระนคร ฝ่ายอำมาตย์คิดว่าเครื่องประดับหายภายในสวน ส่วนคนเหล่านี้เป็นคนภายนอก การอารักขาก็เข้มแข็ง โอกาสที่คนข้างนอกหรือคนรับใช้ในสวนจะลักไม่มีวี่แววเลย คำยอมรับของพวกเหล่านี้ก็เพื่อปลดเปลื้องตนจากความผิดเท่านั้น สวนนี้มีลิงอาศัยอยู่มาก เครื่องประดับคงตกอยู่ในมือลิงของลิงตัวใดตัวหนึ่งเป็นแน่ จึงขอให้มอบโจรทั้งห้าแก่ตน แล้วนำไปขังไว้ในห้องเดียวกัน สั่งให้ทหารแอบฟังดูว่าพวกโจรนี้จะปรึกษาอะไรกันบ้าง พอตกดึกเศรษฐีจึงถามชายบ้านนอกว่า มึงเคยพบกูที่ไหน มึงเคยให้เครื่องประดับกูตั้งแต่เมื่อไร ส่วนชายบ้านนอกรีบขอโทษ แล้วกล่าวว่า ผมก็ไม่รู้จักสร้อยมุกดาด้วยซ้ำไป ที่อ้างท่านก็เพราะจะอาศัยท่านรอดพ้นจากอันตราย ฝ่ายปุโรหิตก็ถามเศรษฐีว่า เมื่อชายคนนั้นไม่ได้มอบเครื่องประดับแก่ท่าน แล้วท่านเอามามอบให้ข้าพเจ้าตั้งแต่เมื่อใด เศรษฐีจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้ากล่าวไปก็เพราะเราทั้งสองเป็นคนใหญ่คนโต ช่วยกันพูดการงานก็จะสำเร็จด้วยดี ปุโรหิตก็พูดกับคนธรรพ์ว่า ที่ข้าพเจ้ากล่าวตู่ท่าน ก็เพื่อที่จะอาศัยท่านในเรื่องเพศสัมพันธ์ พวกเราจักไม่ต้องหงอยเหงา อยู่ร่วมกันอย่างสบาย อำมาตย์ฟังคำรายงานนั้นจากทหารแล้ว ก็ทราบแน่ชัดว่าคนทั้งห้านั้นไม่ใช่โจร จึงสั่งให้ทำเครื่องประดับยางไม้ เสร็จแล้วให้จับลิงมาประดับหลายตัวแล้วปล่อยไป สั่งให้ทหารสังเกตดู พวกลิงที่ได้เครื่องประดับไปแล้ว ก็อวดเครื่องประดับกันเกลียวกราว นางลิงนั้นพอเห็นเพื่อนมีเครื่องประดับก็ทนไม่ได้ จึงไปนำสร้อยมุกดามาประดับอวดตน พวกทหารเห็นเช่นนั้น จึงนำกลับมามอบให้แก่อำมาตย์ อำมาตย์ได้นำสร้อยมุกดาเข้ากราบทูลแด่พระราชา แล้วกราบทูลความจริงให้ทรงทราบ พระราชาทรงดีพระทัย เมื่อจะชมเชยอำมาตย์จึงได้กล่าวคาถานี้ว่า ยามคับขัน ประชาชนต้องการผู้กล้าหาญ ยามปรึกษาการงาน ต้องการคนไม่พูดพล่าม ยามมีข้าวน้ำ ต้องการคนเป็นที่รักของตน ยามเกิดปัญหา ต้องการบัณฑิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ใช้คนให้ถูกกับสถานการณ์ นิทานชาดก500ชาติ เรื่องลูกสกาอาบยาพิษ ลิตตชาดก ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภการบริโภคปัจจัยที่มิได้พิจารณา เรื่องมีอยู่ว่า ในสมัยนั้น พระภิกษุได้ปัจจัยสี่ มีจีวร เป็นต้น ไม่ได้พิจารณาก่อนแล้วบริโภค ภิกษุเหล่านั้นโดยมากจะไม่พ้นจากนรก และกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธองค์จึงตรัสถึงโทษในการไม่พิจารณาปัจจัยสี่ แล้วใช้สอนว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาภิกษุได้รับปัจจัยสี่แล้ว ไม่พิจารณาบริโภคไม่ควรเลย เพราะฉะนั้นจำเดิมแต่นี้พวกเธอต้องพิจารณาแล้วจึงค่อยบริโภค เมื่อทรงแสดงวิธีพิจารณาปัจจัยสี่ ทรงวางแบบแผนไว้ โดยในมีอาทิว่า ภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้ว จึงใช้สอยจีวร เมื่อต้องการปกปิดอวัยวะที่น่าละอาย แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย การพิจารณาปัจจัยสี่อย่างนี้แล้ว บริโภคย่อมสมควร ขึ้นชื่อว่าการไม่พิจารณาแล้วบริโภค เป็นเช่นกับบริโภคยาพิษที่ร้ายแรงยิ่งใหญ่ ด้วยว่าคนในครั้งก่อนไม่พิจารณา ไม่รู้โทษ บริโภคยาพิษ ผลที่สุดต้องเสวยทุกข์ใหญ่หลวง แล้วทรงนำอดีตนิทานมาสาธกดังนี้ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นนักเลงสกาในกรุงพาราณสี วันหนึ่งได้เล่นสกากับชายโกงคนหนึ่ง เมื่อเวลาตนชนะก็จะไม่ทำลายสนามเล่น พอเวลาแพ้จะเอาลูกสกาใส่ปากแล้วก็บอกว่าลูกสกาหาย แล้วก็เลิกเล่นหนีไปเป็นประจำ พระโพธิสัตว์จึงคิดหาวิธีแก้เผ็ดด้วยการเอาลูกสกาย้อมยาพิษ แล้วตากให้แห้ง นำไปเล่นกับเขา พอเวลาแพ้ เขาก็ทำเช่นนั้นอีก พระโพธิสัตว์เห็นเช่นนั้นจึงกล่าวคาถาว่า บุรุษกลืนลูกสกาอันเคลือบด้วยยาพิษอย่างแรง ยังไม่รู้ตัว เฮ้ย เจ้านักเลงชั่ว เจ้าจงกลืนเข้าไป พิษร้ายแรงจักออกฤทธิ์แก่เจ้าในภายหลัง ขณะที่พระโพธิสัตว์กำลังพูดอยู่นั้นแหละ เขาได้ล้มลงสลบไปด้วยฤทธิ์ยาพิษ พระโพธิสัตว์จึงปรุงยาเพื่อให้เขาสำรอกออกมา ให้รอดพ้นจากความตาย แล้วสั่งสอนเขาไม่ให้ทำเช่นนั้นอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะกินจะใช้อะไร ควรจะพิจารณาก่อนกินก่อนใช้เสมอ นิทานชาดก500ชาติ เรื่องตายเพราะปาก ติติระชาดก ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุชื่อโกกาลิกะ ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ในตระกูลอุทิศจะพราหมณ์ เมื่อเรียนจบศิลปะทุกอย่างจากเมืองตักกศิลา แล้วบวชเป็นฤาษี ได้เป็นอาจารย์ผู้ให้โอวาทแก่ฤาษี500คน ในที่นั้นมีฤาษีขี้โรคผอมเหลืองอยู่ผู้หนึ่ง วันหนึ่ง ท่านกำลังนั่งผ่าฟืนอยู่ ได้มีฤาษีปากมากผู้หนึ่ง เข้ามานั่งใกล้ๆ แล้วพูดว่า ท่านจงฟันอย่างนี้ จงฟันอย่างนั้น จงฟันตรงนี้ ทำให้ฤาษีขี้โรคโกรธ แล้วกล่าวว่า ท่านไม่ใช่อาจารย์สอนศิลปะการผ่าฟืนของผมนะ จึงฟันดาบสนั้นเสียชีวิตด้วยมีดผ่าฟืนนั่นเอง และในที่ไม่ไกลจากที่อยู่ของฤาษี มีนกกระทาตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ที่จอมปลวก ทุกเช้าเย็น มันจะขึ้นไปยืนขันเสียงดังลั่น อยู่บนจอมปลวกนั้นเป็นประจำทุกวัน เป็นเหตุให้พรานผู้หนึ่งมาจับมันไปเป็นอาหาร ฤาษีพระโพธิสัตว์ไม่ได้ยินเสียงมันขัน จึงถามหมู่ฤาษี เมื่อทราบเหตุการณ์นั้นแล้ว ได้กล่าวคาถานี้ท่ามกลางหมู่ฤาษีว่า คำพูดที่ดังเกินไป รุนแรงเกินไป และพูดเกินเวลา ย่อมฆ่าคนผู้มีปัญญาทรามเสีย เหมือนเสียงฆ่านกกระทา ที่ขันดังเกินไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ